ดอกไม้เต็มข้อแต่เสียงเบาว่าคููยายได้พือเราส่งคลาสวัสดีค่ะให้สมกับทีรอคอยสักิดขออนุญาตเอาออกสักิดนะคะฟังนอยค่าพี่น้องคาเข้าว่าส่งคลานี่ถ้าอีเช็คการเมืองต้องเช็คทีราน,น้ำชานี่้ามาส่งคลาตั้งแต่แรกว่า เวียนลานนำชาติเจ็ดล้านแล้วพี่น้องเขาแแรงเหมือนกันเพว่าส่งคล้าหลบนีกินเยื้อไม่กินแบตเพราะว่าไอ้เจ้าข้องเยื้อกระทำทาฉักข้าวฉักออกแล้วไอ้โมดิโกฟากถือคันแบตกระทำถานหน้าแห้งแล้วไม่ลอยอีเอาเตคให้แล้วไม่ลอยไม่ความว่าพลือแต่แรงตรงกันแมททั้งเจ็ดล้านพี่น้องลือว่าหลบนีปลาส่งค้าอีกกิ่นซ่อม เป็นไปได้ไหมเป็นไปได,ปไปได้แล้วตลอดที่มีการห้าเสียงนหยอกอบอกจอจังหวัดส่งคลา้าต้องบอกแบบนี้ค่ะลิซ่าเองมีโอกาสมาที่อ,อบอจอส่งคล้านี่มากว่าจังหวัดอื่นๆในผ่าตายทุกครั้งที่มาก็จะมีความห่วงใยเป็นข้อความความความห่วงใยมาถึงรวมถึงข้อความที่ประมาทเราแต่พิธีพานมาพี่ดองไม่เคย จะตอบกลับอะไรเลยฟังแล้วก็อยักขอ้อวันนี้ขออนุญาตตอบกลับข้อความเล่านั้นบนเวทีนี้เป็นครั้งแรกค่ะเขาบอกว่าส่งคล้าไม่งายน้องเอโซกับบ้านยัยส่งคล้าไม่ง่ายน้องเอะโซกับท่านการเมืองเกา่าอยากจังเสื่องว่าโซกับคนมีชื่อชั้นทางการเมืองที่ผ่านมาฟังแล้วก็อยักข้อแล้วก็ยิมค่ะไม่ได้แร้งอะไร แต่วันนี้อีบอกตรงนี้ดังๆว่าเราไม่เคยปฏิเสธว่าเรากำลังโซกับใครเราไม่เคยปฏิเสธว่าเรากำลังโซกับบานหญยเราไม่เคยปฏิเสธว่าเราโซกับท้านการเมืองเก่าแก่มีแต่เขาเนี่พี่น้องที่ปฏิเสธปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันไอเราไม่เคยปฏิเสธเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วค่ะ ส่วนไอที่บอกว่าโซกับคนมีชื่อชั้นทางการเมืองกะอีบอกแบบนี้ขออนุญาตไม่เห็นด้วยเพราะถ้าชื่อนั้นมีชั้นทางการเมืองจริงป่านี้ต้องเปิดออกมาแล้วทำไปยญ่โตติดโลโก้ที่หน้าออกแล้วแต่วันนี้นี่ชื่อนั้นนี่ไม่น่ามีชั้นอะไรเลยชื่อที่ว่าน่าจะมีช้ำมากกว่า น่าจะเป็นเชิดิช้ำทางการเมืองมากว่าพี่น้องวันนี้เลยต้องยอบอยู่ข้างหลังไม่กล้าเปิดนาแบบนี้อีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่ามันอยากนองเอ,อสนามนี่ไม่เคยปฏิเสธความอยากนี้ค่ะตั้งแต่ผักอนาคตไหมผักเกาไกลแหละเป็นผักประชาชนไม่เคยมีสนามในหงายสำรับโม่เราพี่น้องแต่เราก็ยืนยันค่ะที่จะทำนาทีทำงานอย่างนักคลายความคิด กับพี่น้องประชาชนขยายคนดิขิดเมื่อนเราออกไปให้มากที่สุดรูปธรรมมันชัดเจนที่สุดเมือ่อการเลือกตั้งปีหกหกที่ผ่านมาอำเภอหาดใหญ่เกือบมีซอสซอสผักก้าวไกลเล่าแพร่ไปลอยหกซิบวะาขาัแน่นพี่น้อง oh. แล้วมันอีอยากเอาพลือจ้ะมันอยากเล่าอ่ะแต่สำหรับเขาก็ไม่งายเมื่อนกันพี่น้องก็มั่นใจค่ะ ส่วนที่บอกว่ากนาส้นใจและผักนียแต่ว่าไม่โลมนนีทำเป็นไม้มันยังเด็กอยู่เลยมันไม้อยู่เลยคำพูดเล่านีกันหนอมรับวายค่ะและก็เข้าใจว่ามันมีคำถามแบบนี้ออกมาเพราะคนส่งคลานพิษวังกับหนักการเมืองที่ไม่ท่าอะไรมันเลยมีคำถามแบบนี้แต่อียื่นยันอีกครั้งตรงนี้ว่าเราผักประชาชนกำเนิดขึ้นมา ตั้งแต่ผักอันนาขอดไหมเราต้องการที่จะร่วมตัวกันและมีเจตจำนงอย่างชัดเจนคือเปลี่ยนประเทศนี้เปลี่ยนสัางคมนีให้เป็นสัางคมข้องเราทุกคนค่ะวันนี้ความอยากนั้นไม่ใช่อุปสรรคอะไรข้องเราเลยพี่น้องและจะยืนยันอีกครั้งว่าพวกเราผัก กไกลซ้อซ้อจดเป็นผักประชาชนไม่ได้เป็นโลกล้านใครบานย้ายที่ไหนลิซ่าเองนามสกุลก็ไม่ได้นามสกุลย้ําไรพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นใครแต่วันนี้ยืนอยู่ตรงนี้ไม่เคยขีย้คลาดอะไรใครอีบานย้ํายนามสกุลไหนมาจากไหนก็ล่องแร่ไม่ได้กลัวอยู่แล้วดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นบทผิสู์บทผีสู้หนึ่ง ว่าพี่นองประชาชนพร้อมแล้วไม่พร้อมอีลุกขึ้นสู้พร้อมอีปลดพันธนาการที่เข้าแรงกันว่าส่งคล้ามันพัฒนาไม่ได้ว่านี้มันยุดีพี่นองแล้วค่ะวันนี่ว่าอีทำสิ่งนั้นด้วยตัวพี่นองเองไม่และก็ยื่นยันอีกครั้งว่าสัจจ้าว่าจ้าที่เล่าหายหวกับประชาชนคือลักประกันเดียวข้องโม่เราในท่านนาหนักการเมือง ข้องผักประชาชนเราไม่มีทางทํำลายสัจจะว่าจานั้นแน่นอนค่ะเราไม่มีทางทิ้งสัจจะว่าจาทีให้กับพี่น้องประชาชนแล้วไปพล่อยเป็นรัฐบาลกับเขาแบบไรเกียรติไรศักรีแน่นอนวันนี้เวทีปราศัยทางการเมืองพี่น้องมันต้องคุยกันลากหลายมิติข้างหลังนี่มีคนที่อีแรงเหลืองงอบประมาณอยู่แล้ว มีคนอีแรลงเหลืองนโยบายอยู่แล้วดังนั้นสิ่งทีลิซ่าอยากอีซื่อซานกับพี่น้องคนส่งคลา้าทางทีนั่งอยู่ตรงนี้แล้วทีแร่อยู่ที่บ้านเราต้องย่อมรับกันยงังตรงไปตรงมาวันนี้ว่าผู้มีาสาต์ทางการเมืองของจังหวัดส่งคลา้าไม่เหมือนที่เอิญนที่ผ่านมาถ้ามีการเลือกตั้งทองทิ้นที่จังหวัดเอิญเอินในภาคใต้ก็จะโซ่กันของผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นบานย้ายบานแหลก เป็นคนที่ลงในาน้ำอิสระในาน้ำผักกระโซกันไม่วากันแต่จังหวัดส่งคลาที่ผ่านมาตลอด20ปีเป็นการโซกันระว่างคนที่อาสาเข้ามาทำงานการเมืองกับกลุ่มนักลงทุนทางการเมืองสเสมอมาอแล้วคนที่อาสาเข้ามาทำการเมืองก็ไม่เคยชนะกลุ่มหนักลงทุนทางการเมืองนั้นเลย นี่คือสิ่งที่พี่สูรได้พี่น้องเซิร์ช g ูเกิลกรได้นี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้กล่าวห้าใครอบจอจังหวัดสงคล้าไม่เคยมีโอกาสไม่ไหมสำหรับผู้บริหารนาไหมได้ข่าวไปบริหารงบประมาณ4ี่ปีหกพัว่าลานไม่เคยค่ะดังนั้นวันนี้ภารกิจของคนสงคล้ามากว่าจังหวัดอื่นๆ ไม่ใช่แค่เลือกผู้บริหารไม่ใช่แค่เลือกคนเข้าไปเป็นนยายกอบจแต่ต้องทำพันุ์พือให้เรามีตัวแทนของประชาชนจริงๆเข้าไปบริหารงบประมาณสี่ปีหกพันว่าลานค่ะมันอยู่ที่พี่น้องทุกคนแล้วอย่าให้งบประมาณสี่ปีหกพันว่าลานเวียนอยู่ในห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นเบอร์นี่โลอยู่แล้วแล้วเลือกอบอกจอ นี่เล่ากำลังเลือกตั้งอ,อบอจอชื่อก็บอกอยู่อ,อบอจอไม่ใช่หอจอกอเพราะฉะนั้น<อ>เลือกนายกคนนี้เลือกคนที่เข้าไปบริหารแล้วให้ประชาชนได้กำไรมั่งเลยอย่าให้ล่งอยู่ในอ่างงั้นนะกี่ปีแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้ลิซ่าค่ะบ้านอยู่ปากยูนจังหวัดพัทลุงเลือกแทนไม่ได้ คนทรงคลาที่นั่งตรงนี้ต้องทำด้วยตัวเองภารกิจของคนทรงคลาแตกต่างจากจังหวัดอื่นๆวันนี้คุณต้องเลือกผู้บริหารเข้าไปปลดล็อกพันธนาการที่เขาซ้มประทานมาย,ยาวนานให้ได้พี่น้องที่นั่งรูตรงนี้กาพินิลันกาคนละซ่องที่ก็ไม่นา เพราะฉะนั้นคนส่งคลาที่ฟังอยู่ตอนนี้ไม่วายุที่ไหนถึงเวลาแล้วค่ะทีพี่น้องประชาชนต้องลงทุนปล่อยให้เพื่อนเขาลงทุนกับอบจอบ้านเล่ามามา,มากแล้วถึงเวลาแล้วทีพี่น้องประชาชนต้องลงทุนลงทุนลบมาเลือกนิรันจินดานาเป็นนายกอบจอค่ะพี่น้องแล้วย้ำกันอีกครั้ง ว่าเดิมพันในการเลือกตั้งนายกอบจอครั้งนี้ไม่ใช่ใช่ชนะของผักประชาชนเดิมพันการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่ใช่ชนะของนิรันจินดานาคแต่ใช่ชนะครั้งนี้คือเดิมพันของชาวส่งคล้าทุกคนที่จะประกาศให้คนทั้งประเทศนี้รู้ว่าส่งคล้าไม่เอาแล้วกับสัมปทานการเมืองทองทินตอบได้มือตอบได้ นี้นะคะจริงจังไม่ใช่วันแรกลบไปแล้วแล้วก็ลืมก่อนนีขึ้นเวทีแล้ววัวชาวไปเดินลาดมาไล่ลาดพี่น้องมีคนโลจักเขาวันแรกล่อยจังคืนนี้เอาไว้ได้แร่งออกที่วะไก่ีบอกพี่น้องพันนีว่าถ้าถาวแต่แรงมันก็ไดเล็กออกปอบปนนี่และพี่น้องต่อเช้าสัก่องวันแรกคลิปอยู่วนๆไปมันก็ได้แรกออกถาวมันละสักห้าวันหกวันกันลืมแล้ว แต่ถ้าพี่น้องอยากได้แรงออกจริงๆได้แรงออกแบบแท้ๆเลยเลือกนีรั่นจินดานาเป็นนายกอบจอส่งค้าค่ะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ